สมัยท่านพ่อเฟื่องยังมีชีวิตอยู่ คือมีคนเอาหนังสือพระเจ้าอโศกมาถวาย ว่าประวัติพระเจ้าอโศกเป็นยังไง มีอยู่คำหนึ่งในหนังสือเล่มนั้นที่ท่านพ่อชอบมาก ก็ตอนท้ายชีวิต พระเจ้าอโศกก็บอกไว้ ว่าที่ทำทาน เป็นองค์อุปถัมภ์พระสงฆ์มากมายถึงขนาดนั้น สร้างเจดีย์สร้างสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวัดวาราม อุปถัมภ์พระสงฆ์ ก็มีจุดประสงค์อย่างเดียวก็ขอให้มีความสามารถในตัวของตัวเอง ว่าเรียกว่าเอาตัวตัวเอง เอาตัวรอดได้แต่ต้องสร้างความสามารถขึ้นมาในตัวเอง ก็เหมือนกับว่าที่เราสวดทุกวันทุกวัน ขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุข ด้วยความสุข หมายความว่าเรามีความสามารถในตัวเองที่จะรักษาความสุขของเราได้และมันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เราจะสร้างอย่างไรก็สร้างแบบที่เรารู้กันอยู่ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา นี่วิธีที่จะสร้างความสามารถในตัวเอง เมื่อทำทานแล้ว แล้วก็อบรมจิตใจของเราให้ไม่ไม่ให้โลภเกินไป เห็นความดีในการแจกจ่าย ตกในที่ไหนที่ไหนถ้าจิตใจของเรายังมีนิสัยชอบทำบุญสุนทาน ก็เอาตัวรอดได้ ไม่ได้สร้างศัตรูไม่ได้สร้าง ความลำบากให้ใคร รักษาศีลก็เช่นเดียวกันบางครั้งเรารักษาศีลในชาตินี้ อาจจะต้องเสียสละ ก็คนที่โกหกมันก็บางทีก็เอาเอาเปรียบเราได้ แต่ที่เขาเอาเปรียบนั้น ได้ความสุขแบบชั่วแล่นมันก็หายไปกลับเป็นทุกข์อีก แต่ถ้าหากว่าศีลเรามั่นคงแล้ว เราไม่ต้องกลัวตกต่ำ เรามีความเจริญเป็นเป็นภายภาคหน้า ยิ่งเราภาวนานั่นความสามารถในตัวของเราเองรู้จักดูแลจิตใจของเจ้าของ การที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ การที่จะเจริญธรรมนั้น หนึ่งต้องเอาใจใส่ปฏิบัติ ทุ่มเทชีวิต สอง พินิจพิจารณา สิ่งที่เราทำแล้วได้ผลอย่างไรบ้าง ถ้าเป็นที่พอใจเรารักษาไว้ถ้าไม่ได้เป็นที่พอใจเราก็ ทำยังไงฉันจะแก้ไข ให้มันดีขึ้นดีขึ้น ก็ท่านบอกว่าจิตใจของเราประภาสร หมายความว่าใจเราสว่างมองตัวเองได้ ไม่ได้หมายความว่าเราบริสุทธิ์แล้วดีแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเรามองตัวเองได้ ว่าเราทำอะไรอยู่จุดประสงค์ของเราเป็นยังไงเจตนาเราเป็นยังไงและผลที่ออกมาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะทำความสามารถของเราให้มันดีขึ้นดีขึ้น จนเราเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ คำอธิษฐานของพระเจ้าโศกมันก็น่าฟัง ที่นี้เราทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาของเรา เรามีคำอธิษฐานอะไรบ้าง ก็คิดให้ดี